ครับผมสวัสดีครับ ครับอยู่กับบ่าวพลคนสกล เช่นเคยครับ ก็มาดูงานสะพานนะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ผูกเหล็กนะครับ ทำหูช้างนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ก็ตมทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำทำคอสะพานนะครับ ทำคอสะพานแล้วก็ทำ ติดตั้ง หูช้างนะครับตอนนี้ กลางเสด็จแล้วเปล่า นี่ก็แบบแปลนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้างานก็ไม่มีอะไรมาก ค่อยๆทำไปนะครับ เพื่อความ เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามแบบแปลนนะครับ ตัวนี้ดูแลโดยน้องส้มนะครับ ดูแลโดยน้องส้ม ดูแลควบคุมงานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มีการ ผูกเหล็กนะครับ เข้าเหล็กนะครับ ให้เป็นไปตามแบบแปลน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวพลกันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ